ขออนุญาตนะครับ โอ้ยเสียงหลอนมากเลยฮะสวัสดีครับ ไม่รู้พี่ๆอยู่ไหมครับ ตอนนี้ผมมาติดต่อสื่อสารนะครับกับดวงวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ในนี้นะครับตอนนี้ได้ยินเสียงบางอย่างครับเสียงคนแก่แว่วๆ พูดเหมือนแบบว่า เมื่อกี้แก้วขยับเองแก้วแบบเลื่อนเหมือนผีถ้วยแก้วอ่ะขอประทานโทษด้วยนะครับผมมีปัจ โอ้ตอนนี้แก้วขยับเองครับ
พุธหลอนนอนไม่หลับค่ำคืนนี้ พบกับภารกิจกล้าท้าหลอนกับคริส นิวสคูล แร็ปเปอร์ยุค 90
เดี๋ยวเราจะ ทำการสื่อสารกับ วิญญาณ โดยที่มีเตาเผาเนี่ยเป็นจุดภารกิจของคิด
ครับผม
โดยจะให้ทำ ตอนเด็กๆเคยเล่นโทรศัพท์แบบว่าไอ้นี่ป่ะที่จะโยงสายไปที่มีแก้วสองข้าง
เคย เคย โอเค
อีกข้างหนึ่งอ่ะเข้าไปในเตา
อ่า
อีกข้างหนึ่งอ่ะคุณถือไว้
ได้คุยเลยทีนี้
แล้วคุณก็คุย
<laughs> โอเค
โอเคนะ
โอเคตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่กลัวผีมากนะครับ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย จากได้เคยไปอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศมาแล้วก็โตที่นู่นนะครับบ่อยครั้งที่ผมเข้าไปนอนในสุสานที่นู่นไปเล่นสเก็ตบอร์ดตอนกลางคืนเพราะว่าที่อื่นเขาไม่อนุญาตให้เล่น ก็ได้มีโอกาสอยู่กับอะไรเงียบๆไม่มีเสียงอะไรเงี้ยมาเยอะมันก็มาเปลี่ยนบรรยากาศตรงว่า ทุกอย่างตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไทยละ พอระบบไทยเนี่ยมันจะน่ากลัวมากขึ้นเพราะว่า ต่างประเทศมันจะมีแบบสุสานเป็นสี่เหลี่ยมคือเราไม่ get เราไม่ค่อยแต่วันนี้คือที่มันเผาศพ เป็นเมรุเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะ react เป็นยังไงแค่ไหนบ้าง ส่วนตัวก็มีคำถามในใจอยากจะลองติดต่อจะลองพูดคุยประสบการณ์เนี่ยเคยเจอเคยเห็นมาแต่ไม่มีโอกาสได้ติดต่อไม่มีโอกาสได้คุย วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดี ถ้ามีโอกาสได้สัมผัส พวกเขา ก็อยากเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆรับรู้รับฟังว่าการติดต่อมันเป็นยังไงคือบอกเลยนะว่าผมอะเจอผมบอกเลยว่าเจอ ไม่เจอก็บอกไม่เจอนะครับไม่เฟก
โอเคไม่เฟกนะ รู้สึกยังไงตอนนี้
รู้สึกจากความอ่อนเพลียของร่างกายที่นอนมาน้อยแล้วก็ขามันจะเริ่มอ่อนและใจแป้วๆนิดนึงแต่ก็พยายามข่มใจให้ไม่มีความกลัวเพื่อจะได้ติดต่อได้นะฮะ
ผมเห็นเตาแล้วค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควร
โอ้ยลมมา ลมมา ตอนนี้รู้สึกเหมือนสมองจะเริ่ม slow motion นะครับ ลมเริ่มมาแล้วครับ
จะเริ่มภารกิจแล้วนะครับ
ครับ
คริส
ว่า
ด้านหลังของคริสนี่คือเตา เผาศพเก่า ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ใช้งานแล้ว เพราะว่ามีการสร้างเตาขึ้นมาทดแทนแบบไร้ควัน เตาตรงนี้ก็คงจะผ่านการ ฌาปนกิจหรือเผาศพ หลายร่างนะ
โอเค
คิดมีความเห็นยังไง
ก็น่าจะ เก่าแก่พอสมควรนะครับเท่าที่ผม มาถึงที่นี่น่าจะเป็น signature ของสุสานนี้เลยนะฮะ น่าจะเป็นอะไรที่แบบผ่านศึกมาโชกโชนแล้วก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับมันนะครับ
ค่อนข้างจะเลียวนิดนึงนะคิดนะ
ครับ
ก็ขอให้ โชคดีแล้วก็อยากรับรู้ความรู้สึกจริงๆของคิด
คืออยากจะบอกก่อนว่า เมื่อช่วงเย็นมา survey นิดนึงนะฮะคือข้างๆเนี่ยคือเป็นศาลาที่เพิ่งมีศพมาลงเลยนะครับศพจริงๆ <laughs> คืออยู่ติดกับเมรุเลย
กล่าวนะครับ
แล้วก็มีโอกาสได้เห็นศพด้วยก่อนเขาจะยกเข้าโลงนะครับก็หลอนพอใช้ได้เลย
เริ่มภารกิจเลยนะเดี๋ยวลองให้คิดเนี่ยเดินสำรวจรอบๆบริเวณ
โอเค
ของเตาเผาเนี่ยว่าลักษณะเป็นยังไงแล้วก็อธิบายบรรยายบรรยากาศให้ฟังหน่อยครับ
โอเคนะครับ
เชิญครับ
ตอนนี้เท่าที่เห็นเตาเผาอยู่นะครับ ก็ ค่อนข้างจะมีเขม่าวควันเยอะมากๆนะครับลมค่อนข้างจะแรงละ พื้นที่แถวนี้ก็แน่นอนนะครับไม่มีใคร เดินมาเล่นตอนคืนแน่นอนแล้วก็ นี่นะครับที่เห็นอยู่วางข้างๆไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับฝาโลงนะฮะ ฝาโลงแท้ๆเลย
ไหน
เห็นไหม
คิดเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปจับเลยคิด
นี่นะครับ นี่ครับขออนุญาตสัมผัสนะครับ นี่คือฝาโลงนะครับ
มีไฟไหม
เริ่มด้วยการที่ผมจะ เข้าไปนะครับแล้วก็ เปิดฝาเตานะครับบอกเลยว่าตั้งแต่มาเนี่ยผมยังไม่เคยเปิดตรงนี้ดูเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้น
เดิน
ตามกันดูพร้อมๆกันนะครับว่าเปิดมาแล้วเนี่ยจะเจออะไรบ้าง
ขออนุญาตเข้าก่อนนะคิดนะเรามาดีนะคิดนะ
ครับ เมื่อกี้อธิษฐานในใจนะครับแล้วก็ยกมืออธิษฐานขอลองติดต่อขอลองพูดคุย
โอเค ครับ
นะ ครับเดี๋ยวผมจะพากล้องเข้าไปส่องในเตานะครับ
เชิญครับ
ตามกันมา ตื่นเต้นเหมือนกันเว้ยเฮ้ย โอ้แม่เจ้า ปาด โอ้ ขออนุญาตนะครับผมขอเปิดเตานะครับจะเปิดมือเดียวได้ไหมเนี่ย เปิดแล้วมันจะเด้งออกมานะครับโอเค พร้อมนะครับกลิ่นโชยมาก่อนเลยนะฮะ จะเป็นกลิ่นดอกไม้
คิดช้าๆ ฮะ
อันนี้ขออนุญาตนะครับค่อยๆเปิดนะฮะ
คิดเจออะไรอย่าวิ่งนะครับ
ครับผมไม่วิ่ง โอ้ยเสียงหลอนมากเลยฮะ สุดจริงๆนี่นะครับ original ของแท้เลยนะฮะ เตาโบราณมากๆโอ้ มาครับเดี๋ยวมาดูข้างในกัน
คิดขออนุญาตครับยกมือไหว้ก่อนก็ได้นะ
ขออนุญาตนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับอยากย้ายขึ้นลมแรงมาก บรรยากาศรอบข้างนะฮะผมมองซ้ายขวาก็ มือนี่สั่นเล็กๆนะครับแต่
บรรยากาศเป็นยังไง
พยายามข่มใจไม่ให้กลัวนะครับก็มีเศษขยะอยู่มากมาย มีเสียงก๊อกแก๊กนิดหน่อยแถวนี้ว่าเราไม่สนใจครับเราไม่มโน ก็เดี๋ยวจะลองขออนุญาตติดต่อดูนะครับถ้ายังเหลือ หลงเหลือวิญญาณบางดวงอยู่จากเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนาน ก็ยังไงลองมาสัมผัสผมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแก้ว ติดต่อสื่อสารเนี่ย เข้าไป นะครับ เข้าไปวางไว้ให้พวกท่านได้พูดคุยกับผมนะครับ
ลมแรงเป็นระยะนะคิดนะ
ลมแรงมากครับบอกว่าเมื่อกี้ลมยังนิ่งๆอยู่แต่ตอนนี้เปิดเตาลมกันโชกมากๆก็ขออนุญาตนะครับตอนนี้ผมจะเอาแก้ว เข้าไปวาง
ไม่เป็นไร
โอ้โหนี่เท่ากระดูกนะเนี่ย โอ้โห
ข้างในเป็น ลองอธิบายหน่อยฮะ
คือเป็นมันจะเป็นเศษขยะนะครับเศษขยะเยอะมากแล้วก็มีพวกพวงหรีดนะฮะ พวงหรีดแล้วก็มีเท่าถ่านที่ยังหลงเหลืออยู่กระป๋องอะไรเงี้ยครับ เหมือนของที่แบบ เผาๆตามไปให้อะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตปิดเตาก่อนนะครับ
คิดเดี๋ยวคิดเดี๋ยว
ครับผม
คิดเดี๋ยวเพิ่ง
ว่าไง
ผมขออนุญาตนะไม่รู้คุณจะถือเปล่า
ครับ
คุณเอากล้องอ่ะเข้าไปในเตาแล้วก็เอาไฟฉายส่องไปแล้วคุณก็ปิดได้ไหม แล้วก็
โอเค
แล้วก็ปิดเตา
อ่ะ แล้วเอาแขนผมไว้ข้างใน
ไม่ใช่คุณก็ตั้งมือถือทิ้งไว้เลย
อ๋อโอเคคือว่า
รู้สึกไหม
มันต้องวางไฟฉายไว้ข้างในด้วยนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ผมตั้งก้อนหินนะฮะ
เออ นิ่งไว้คิดนิ่งพอครับนิ่งครับ
โอเค ลมแรงมากครับขอบอกว่าแรงแรงที่สุดเลยนะฮะ แรงที่สุดเท่าที่มีมาวันนี้เลยลมเนี่ยคือต้นไม้ข้างบนต้นใหญ่ๆนี่ไหวแบบ
ไปหมดครับมานี่ครับมานี่ครับมานี่
โอ้ เหมือนจะสัมผัสได้นะครับ เลิกดีมากตอนนี้คือลมเดี๋ยวแรงมากต้นไม้ไหวแบบ น่าจะมีวิญญาณหลายดวงนะผมว่าตรงเนี้ย ผมมาดีนะครับผม ก็อยากมาลองติดต่อสื่อสารพูดคุยดูนะครับถ้ายังมีดวงวิญญาณหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ลองมาพูดคุยกับผมดูนะครับ ก็อยากถามข่าวๆว่าโลกเบื้องหน้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ กลิ่นตอนนี้กลิ่นโชยหึงเลยครับ ก็ ไม่เป็นไรครับมันเป็นเตาเผาศพมันต้องมีกลิ่นเน่ากลิ่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมเข้าใจนะครับ ลมแรงเลย โอเคครับเวลากำลังเหมาะ
จะใช้ที่
จุดธูปเรียบร้อยแล้วครับ
คุณฟังคาถาที่คุณจะต้องท่องนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นคุณก็ เรียกสิ่งที่เราอยากสัมผัส ตามที่คุณต้องการเลยนะครับ
โอเคครับ
สุปีนานังนะครับ3 รอบ
สุปินานัง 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 ผมขออัญเชิญดวงวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ จะภายในเตาหรือรอบบริเวณนี้นะครับให้มาติดต่อสื่อสารกับผมลองพูดคุยกันดูผ่านทาง โทรโข่งที่ทำขึ้นนะครับทางแก้วโยงสายด้วยเชือกนะครับ โอเคนะครับขนลุกนิดนึงพอพูดเสร็จปุ๊บก็มีลมมาวูบข้างหลังนะฮะ โอเค
ไม่เป็นไรครับคิดขออนุญาตเขาดีๆนะผมได้ขอไว้แล้วว่า ขอให้สัมผัสได้เต็มที่วันนี้
โอเคครับ ก็ลอง
คิดปักธูป ในเตานะครับ
ขออนุญาตครับผมจะปักธูปในเตานะ จะมีที่ให้ปักไหมเนี่ยโอเค ปักแล้วนะครับ
เอาวางโทรโข่งไปที่ตรงไหนก็ได้ครับที่ว่างๆ
ในโทรโข่งมองเห็นใช่ไหมครับ
เห็นครับเห็นครับ
โอเค เอาวางไว้ตรงนี้นะโทรโข่ง
เอาเข้าให้ลึกเพื่อที่จะดึงคุณจะได้ดึงให้เส้นมันตึงนะ
โอเค โอเคครับ
ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไง
ตอนนี้ลมแรงอีกครั้งแล้วครับลมแรงมาก
ผมสัมผัสได้เหมือนกัน
ผมกำลังแนบหูฟัง กับแก้วอยู่นะครับ สวัสดีครับ ไม่รู้พี่ๆอยู่ไหมครับ ตอนนี้ผมมาติดต่อสื่อสารนะครับกับดวงวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ในนี้นะครับช่วย ถ้าอยู่เนี่ยช่วยกรุณา ส่งสัญญาณหรือว่ามาสัมผัสมาให้เจอมาให้เห็นหรือว่าพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมจะพยายามไม่กลัวท่านนะครับตอนนี้ผมอยากจะทราบนะครับว่า เป็นยังไงนะครับชีวิตโลกหลังความตายนะครับมาเลยครับผมฟังอยู่นะครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ผมพยายามเงียบฟังเสียงอยู่ฮะยังไม่มีเสียงอะไรเลย
อุณหภูมิเป็นไงอุณหภูมิ
อุณหภูมิปกติครับปกติแล้วผมเริ่มมีเหงื่อ อาจจะเป็นเพราะว่า เริ่มยืนนานจนเมื่อย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมว่าบางทีพี่เขาอาจจะเขินหรือเปล่าเราปิดเตาไหมแล้วก็ลอง
ลองดูครับ
ครับเดี๋ยวผมจะลองค่อยๆปิดเตานะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแก้ววางก่อน โอเคผมจะถอยหลังมานะ สวัสดีครับพี่ๆได้ยินเสียงผมไหมครับถ้าได้ยินช่วยตอบรับหน่อยนะครับผม เฮ้ยตอนนี้ผมได้ยินเสียงบางอย่างครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงบางอย่างครับ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้เหมือนเสียงคนแก่แว่วๆ
เสียงเป็นยังไงครับ
เสียงเหมือนคนแก่บ่นอะไรสักอย่างครับ พูดเหมือนแบบว่า เออเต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 อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ ตอนนี้แง้มดูในเตาอยู่จะบอกว่าภาพที่เห็นนี่คือหลอนใช้ได้เลยครับ
เปิดเตาเลยครับ
<laughs> โอเคครับ โอ้โหเสียงเตาหลอนมากขอบอกคือตอนนี้ในความเห็นของผมว่าวิญญาณอาจจะนานมากนะครับจนอ่อนแรงลง แล้วก็พลังน้อยมาก ก็ อาจจะเป็นความเชื่อของทางศาสนาพุทธที่ว่า ถ้าเราเผาเขาไปแล้วเนี่ย ก็เขาก็จะไปแล้วนะครับก็จะไม่กลับมานะครับก็อาจจะกลับมาติดต่อสื่อสารไม่ได้
เป็นยังไงบ้างคิด ความรู้สึก
ความรู้สึก มันก็นิดหน่อยอ่ะมันน่ากลัวคือบรรยากาศมันน่ากลัวเราเคยผ่านบรรยากาศวังเวงแบบนี้มาแล้วอ่ะสำหรับผมค่อนข้างชินกับบรรยากาศเงียบๆอย่างเงี้ยผมอยากจะติดต่ออยากพูดคุยมากกว่าแต่ว่า ผมรู้สึกว่าพลังงานเขาอ่อนอ่ะ อาจจะด้วยเวลาที่ผ่านไปนานมาก นะครับก็จะส่งมาทางลมมากกว่าแล้วก็มีเสียงงึมงำนิดหน่อย แบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ชัดเจนนะครับ มันเริ่มจากการเปิดประตูก่อน พอเปิดประตูปุ๊บเนี่ย จะบอกว่าลมเนี่ยแรงแบบเหมือนลมพายุเลยครับเหมือนในหนังแบบหนังผีที่เราเคยเห็นกันเลยอ่ะ คือถ้ามองต้นไม้ข้างบนนี่คือไหวแรงมากนะครับเหมือนกับแบบบางทีจังหวะมันก็พอดีกันเกินไปนะ กับการเปิดประตูแล้ว เสียงของประตูของเมนที่เปิดมาบวกกับภาพที่เรายังไม่เคยเห็นว่าข้างในเมนมันมีอะไรเนี่ย มันก็ทำให้ผมขนหัวลุกด้านหลังพอใช้ได้เลย
อาจจะ up level เดี๋ยวผมให้ up level ดีไหม
ได้ครับจัดมาเลยครับ
ก่อนจะปิดเดี๋ยวเราให้เอาน้ำอบพรมข้างในเตาหน่อย
โอเค
จะมีขวดน้ำอบอยู่ด้าน หน้าของคิด
โอเคครับ นะครับ โอ้โหกลิ่นน้ำอบนี่แบบ หลอนใช้ได้เลยฮะเห็นไหมครับตอนนี้มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กรอบข้างไปหมด ไม่ค่อยสนใจ อ่ะครับ ขอบคุณนะครับที่มาติดต่อสื่อสารแม้พลังงานจะน้อยไปหน่อยแต่ก็สัมผัสได้นิดนึงนะครับ ยังไงก็ถ้าผมมารบกวนเนี่ยผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมมี โอ้ตอนนี้แก้วขยับเองครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับคิด
เมื่อกี้แก้วขยับเอง แก้วแบบเลื่อนเหมือนผีถ้วยแก้วอะถ้าผมมารบกวนเนี่ยผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมมีปัจ โอ้ตอนนี้แก้วขยับเองครับ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าผมมารบกวนเนี่ยผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมมีปัจ โอ้ตอนนี้แก้วขยับเองครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แก้วตรงไหนฮะ
แก้วนี่ครับ
ข้างในหรือข้างนอก
นี่ครับแก้วข้างนอกครับ
แก้วที่เราใช้ทำโทรศัพท์หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่นี่เห็นไหมเห็นในกล้องไหม
เอาไม่เป็นไรอาจจะเป็นพัดลมก็ได้ที่เป็นพัดลม
โอเคอาจจะเป็นพัดลมนะครับขยับยาวเหมือนกัน โอเคก็
บอกกล่าวเขาครับขอขมาเขาก่อนครับ
ไงก็ผมก็ขอขมาไว้ด้วยนะครับที่มารบกวนเวลานอนของพี่ๆนะครับ ยังไงก็ผมแค่อยากจะลองพยายามติดต่อสื่อสารสัมผัสดู ยังไงขอขมาไว้ด้วยแล้วก็ เอาน้ำอบกลิ่นหอมๆนะครับเอามาฝาก แก้วขยับอีกแล้ว โอ้แก้วขยับอีกแล้ว โอเคนะครับไม่สนใจอาจจะเป็นพัดลมแต่มันขยับน่ากลัวเหลือเกิน จังหวะได้เป๊ะดีจริงๆ ครับผมจะพรมน้ำอบให้พี่นะครับ พี่ๆคนไหนที่ ชอบกินน้ำอบไทยๆหอมๆนะครับซื้อมาฝาก นี่ครับ โอ้โหตอนโรยนี่ขนลุกใช้ได้เลย ทำไมขนลุกทำไมขนแขนต้องลุกด้วยเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆโอเค โรยหมดเลยนะครับ โรยหมดแล้วครับ
หมดเลยครับปิดเตาเลยครับ
โอเคครับตอนนี้เราจะปิดเตา ไม่กวนพี่เขาแล้วนะครับจะส่งพี่เขากลับไปนอนเหมือนเดิม เมื่อกี้เห็นมวลควันนะครับมวลควันบางอย่างข้างใน นิดนึง
ปิดยังครับ
โอเคปิดแล้วครับ
คิด
ว่าไงครับ
คิดเอาหูแนบที่ตรงกลางเลยไหม
เอาหูแนบที่ตรงกลางเตาเหรอ
ใช่
อ่ะแนบก็แนบวะ ขออนุญาตนะครับ คือจะบอกว่ากลิ่น ดอกไม้หลอนมากนะครับกลิ่นน้ำอบกับกลิ่นดอกมะลินี่คือแบบ อบอวนไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้ ขนแขนนี่ลุกสู้ใช้ได้
เอาลงต่ำอีกได้ไหมกล้องมองไม่เห็น นั่งยองครับโอเค เรียกเขาครับ
สวัสดีครับ มีพี่ๆคนไหนยังอยู่ที่เตานี้บ้างครับ รู้สึกข้างหลังวิวๆนะฮะ ด้วยความที่ว่าหันไปมองข้างหลังไม่ได้ ไม่อยากมโนไปเองนะครับ ก็
เรียกให้เขามานั่งใกล้ๆเลยครับงั้น
ครับ พี่ถ้าอยู่แถวนี้มานั่งใกล้ๆผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่เป็นเพื่อนก่อนจะกลับนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนมาหรือน้องๆก็ได้นะครับ วิญญาณไร้ญาติคนไหนนะครับถ้าเหงาอยากมีเพื่อนเล่นนะครับ มานั่งใกล้ๆผมได้เลยตอนนี้มาติดต่อสื่อสารมาสัมผัสกันดูนะครับ มาเยี่ยมถึงที่แล้ว
โอเคผมพร้อมผมโอเคละผมเอาละ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเตาโอเคครับขอบคุณมาก
โอเคครับผม
ไป เป็นไงบ้างเพื่อน
ก็ รู้สึกสนุกแล้วก็ ตื่นเต้นขึ้น นิดนึงจากที่ไม่ค่อยได้รู้สึกอย่างนี้มานานคือผมเป็นคนตายด้านเรื่องนี้มานานมากนะฮะ
เหงื่อแตกมากนะ
เหงื่อแตกแล้วจะบอกว่าเมื่อยมาก
ทั้งที่ลมแรงนะ
ทั้งที่ลมแรง
ทั้งลมแรง
ลมแรงพัดกระโชกกระโชกกระโชกตลอด
ที่ชัดเจนสุดคือเรื่องลม ลมแรงมาก
ลมเนี่ยชัดเจนมากอยู่แล้ว
ลักษณะเหมือนกับแบบว่าเปิดพัดลมเหมือน
ใช่
จะมี
พัดลมกองถ่ายและที่พีคก็คือหลังจากเปิดเตามาได้ยินเสียงคนแก่นี่คือเล่าให้ฟังหน่อย
อะไรเงี้ย
ก็เสียงจะเหมือนกับแบบคนกำลังนอนอยู่อย่ามากวนเลยประมาณนี้ฮะ
อ๋อโอเค
เสียงก็เหมือนแบบว่าจะปลุกทำไมอ่ะประมาณนี้ครับแต่ไม่ได้พูดเป็นภาษาพูดแบบว่างึมงำงึมงำ
ฟังไม่ได้สับ
ฟังไม่ได้สับเพื่อนๆอาจจะไม่สนใจอะไรอ่ะแต่ว่าผมว่าช็อตเนี้ยทำผมหยองได้ใช้ได้นะแก้วเนี่ยเพราะว่า
แก้วสั่นฮะ
ภารกิจของเราเนี่ยเราเอาแก้วไปติดต่อเขา
สั่นหรือเลื่อน อ๋อ
แล้ว
ในความรู้สึกเราอาจจะเขาอาจจะสื่อสารอีกแบบหนึ่ง
ในความรู้สึก อาจจะสื่อสารมาทางแก้วแต่เป็นอีกแบบนึงมันเลื่อนอย่างนี้นะครับที่ผมเห็นน่ะเลื่อนแบบช้าๆอย่างนี้เลยนะ
อ่า เฮ้ย
อย่างนี้ครับ
จริงเหรอ
อย่างนี้เลย
เหมือนคล้ายๆผีถ้วยแก้วป่ะที่
อย่างเหมือนผีถ้วยแก้ว
เลื่อนระยะแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ผมเอากล้องรีบมาส่องแต่ไม่รู้ว่าคุณเห็นกันหรือเปล่าถ้าผมมารบกวนเนี่ยผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมมี โอ้ตอนนี้แก้วขยับเองครับ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าผมมารบกวนเนี่ยผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมมี โอ้ตอนนี้แก้วขยับเองครับ
โอเคโอเค
นะครับเลื่อนอย่างนี้เลยแล้วเลื่อนทั้งหมด2ครั้งอยู่ในจังหวะที่ กำลังพูดกำลังจะลานะครับ
ปิดนะโอเคนะ
ครับผม
สำหรับเทปแรกวันนี้ก็รู้สึกจะ
สนุก happy ต่อให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณ
happy เพื่อนๆใช้จักรยานเอา
จักรยาน
จักรยาน
ต้องขอขอบคุณคุณคริสนิวสคูลที่มาร่วมภารกิจกล้าท้าหลอนกับเรา พุธหลอนนอนไม่หลับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สถานีความเชื่อ ราตรีสวัสดิ์